สวัสดีครับ อยู่กับ KICKTENDER เนื่องจากแมนซิตี้และอาร์เซนอลเนี่ยได้เข้าชิงทางคาราบาวครับ ซึ่งจะชิงกันที่เวมบลีย์สนามของทีมชาติอังกฤษ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ซึ่งก็มีสถิติที่น่าสนใจนะครับ ก็คือทางอาร์เซนอลเนี่ย การเข้าชิงคาราบาวครับ สาม ครั้งหลังสุดเนี่ย เขาไม่ได้แชมป์สักครั้งเลย ก็คือได้ที่สอง สาม ครั้งหลังสุดเลยนะครับ ในการเข้าชิง ส่วนแมนซิตี้ชิง เจ็ด ครั้งหลังสุดเนี่ย ชนะติดต่อกัน เจ็ด ครั้งก็คือได้ถ้วย เจ็ด ครั้งเลยครับ จากการเข้าชิง เจ็ด ครั้งหลังสุด ดังนั้นมันหมายความว่าถ้าอาร์เซนอลชนะเนี่ยจะเป็นการหยุดสถิติของทั้งสองเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นทางอาร์เซนอลก็จะเป็นหยุดสถิติแพ้ในรอบชิง สาม ครั้งติดต่อกัน ถ้าเป็นของแมนซิตี้ก็จะเป็นหยุดการชนะในรอบชิงของแมนซิตี้ เจ็ด ครั้งติดต่อกัน แต่ถ้าเป็นทางแมนซิตี้ได้แชมป์นี่ก็สถิติก็ยังคงอยู่ตามเดิมของทั้งสองทีมเลย โดยที่คอมพิวเตอร์เขาก็ทำนายว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์ทางคาราบาวครับเนี่ย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนแมนซิตี้ก็ สี่สิบหก อาร์เซนอลคว้าเยอะกว่าแมนซิตี้เนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับโอกาสคว้าแชมป์ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่แทบจะไม่มีผล แต่ผมว่าคอมพิวเตอร์นี่น่าจะทำนายผิดสักหน่อยครับ ผมมองว่าอาร์เซนอลนี่น่าจะสัก สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซิตี้ ยี่สิบ นะครับ ดูจากขุมกำลังแล้วก็ความพร้อมณตอนนี้ รวมทั้งฟอร์มการเล่นต่างๆ ซึ่งอาร์เซนอลนี่ต้องบอกว่าไร้ที่ติ ส่วนอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยเข้ามาคุมทีมแมนซิตี้ สิบ ฤดูกาล เขาสามารถพาซิตี้นี่เข้ารอบชิงบอลถ้วยทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ครั้ง ก็รวมทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศ ในประเทศก็คือคาราบาวครับ เอฟ เอ ครับเนี่ยนอกประเทศก็จะเป็นทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อยู่ สิบ ฤดูกาลคว้าแชมป์ เออไม่ใช่คว้าแชมป์นะครับ ก็คือเข้าชิง สิบ ถ้วย นั่นหมายความว่าการันตี หนึ่ง ปีมีเข้าชิง หนึ่ง ถ้วยแน่ๆ จะได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง แต่ถ้าเอาแค่ถ้วยภายในประเทศก็คือตัดแชมเปี้ยนลีกที่เราเข้าชิงไป สอง ครั้งก็จะเหลือ เก้า นะครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าในประเทศเนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาคุมซิตี้ สิบ ฤดูกาลสามารถพาทีมเข้าชิงได้ เก้า ครั้ง ส่วนอองตวนเซเมนโยนี่จากการที่อยู่กับบอร์นมัธแล้วตกรอบคาราบาวครับในฤดูกาลนี้ย้ายมาแมนซิตี้ปุ๊บได้เข้าชิงนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ที่ทำให้เจ้าตัวนี่เหมือนเหมือนฟื้นคืนชีพ อารมณ์เหมือนชุบชีวิตขึ้นมาเลยนะครับสำหรับเซเมนโยได้เข้าชิงจากการที่ตัวเองนี่ตกรอบไปแล้ว ตอนนี้ครับสถิติของเป๊ป กวาร์ดิโอลานี่คุมทีมทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แมตช์ก็คือคุมซิตี้ครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แมตช์ชนะ สี่ร้อยหนึ่ง แมตช์เสมอ แปดสิบสาม แมตช์แล้วแพ้อีก แปดสิบเจ็ด แมตช์ถ้าตีเป็นเลขกลมๆนะครับก็ประมาณชนะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น้อยนะครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลาในโอกาสการชนะ ต่อมาครับเป็นทางฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนเนี่ยมีรายงานว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังยื่นข้อเสนอ เป็นมูลค่าสูงสุดที่จะเป็นสถิติโลกเพื่อคว้าตัวฟิลโฟเดนจากแมนซิตี้ ตัวนี้ต้องบอกว่าฟอร์มจะเป็นยังไงก็ช่างครับหวงมากๆนะครับตัวนี้เป็นลูกหม้อสโมสร แล้วก็ฟอร์มอาจจะมีขึ้นมีลงไปบ้างแต่อย่างที่ผมบอกครับ ฟอร์มเขาเดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็กลับมานะครับไม่มีออกทะเลไปไกลจนจนเอื้อมอ่าจนเอากลับมาไม่ได้ ตอนนี้ฟอร์มเจ้าตัวอาจจะไม่เด่นนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างซึ่งฮาแลนด์ก็ไม่เด่นเหมือนกันนะครับตอนนี้ ยิงไม่ได้เหมือนกันโฟเดนก็ ก็พอที่จะช่วยทีมได้บ้างครับแค่ไม่มีประตูแค่นั้น ตอนนี้ยังไม่อยากให้ไปไหนนะครับไม่ยอมนะครับโฟเดนนี่ถ้าจะเอาจริงๆขอสัก สามสี่ร้อย ล้านนะครับตัวนี้ แล้ววันอาทิตย์ครับเราจะเจอกับลิเวอร์พูลซึ่งเล่นในบ้านลิเวอร์พูลอีก ตอนนี้ครับเราตามอาร์เซนอลอยู่หกคะแนน แล้วถ้าสมมุติว่าแมตช์เนี้ย เราแพ้แล้วอาร์เซนอลชนะนี่จะกลายเป็นตามเก้าคะแนนหรือถ้าเราเสมอก็จะตามเจ็ดคะแนน อ่ะขออภัยครับถ้าเสมอนี่ตามแปดคะแนน ซึ่งถ้าต่อให้แปดคะแนนก็ตามครับ กับแมตช์การแข่งขันเลยอีก อ่าสิบต้นๆนะครับโอ้โหมันยากมากยากกว่าเดิมทวีคูณแล้วก็มีสถิติที่ไม่ค่อยดีสำหรับการเล่นในแอนฟิลด์ของแมนซิตี้ซึ่ง แมนซิตี้เนี่ยไม่ชนะในแอนฟิลด์ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับก็นับมาประมาณห้าปีได้ไม่ชนะเลยเล่นในแอนฟิลด์เนี่ย แต่ยังว่าครับสถิติมีไว้ให้ทำลาย แต่ถ้าดูจากฟอร์มซิตี้ตอนนี้คงจะทำลายยากอยู่แล้วก็ลิเวอร์พูลตอนนี้เขามาแรง การที่จะเอาชนะลิเวอร์พูลในบ้านยิ่งฟอร์มดีๆช่วงนี้นี่ผมมองว่ายากมากๆเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นเกร็ดมาฝากกันนะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเห็นแล้วว่าห้าปีหลังสุดเนี่ยการใช้เงินของอ่าทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ย แมนยูครับใช้เป็นอันดับหนึ่ง ประมาณอ่าหกร้อยแปดสิบสี่ปอนด์ ที่สองเป็นอาร์เซนอลหกร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์ที่สามเชลซีหกร้อยหกสิบสองปอนด์ ที่สี่เป็นสเปอร์ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดปอนด์ ที่ห้านิวคาสเซิลสี่ร้อยสามสิบปอนด์นิวคาสเซิลนี่ก็เริ่มพุ่งๆหลังจากที่มีการขายทีมต่อก็มีการซื้อตัวอย่างบ้าคลั่งสำหรับนิวคาสเซิล สี่ร้อยสามสิบปอนด์ ส่วนที่หกเนี่ยเป็นทางลิเวอร์พูลสี่ร้อยยี่สิบสามปอนด์ส่วนเรานี่ก็เริ่มพุ่งๆมาช่วงหลังครับเป็นสามร้อยเก้าสิบเจ็ดปอนด์ ในเจ็ดอันดับแรกนี่เราอยู่ อันดับที่เจ็ด ซึ่งในทีม Big Six นี่เราอยู่อันดับสุดท้ายเลยเราใช้น้อยกว่าอาร์เซนอลเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับ หรือแม้แต่แมนยูก็ตามแต่เราค่อนข้างที่จะสูสีกับลิเวอร์พูลซึ่งลิเวอร์พูลต้องบอกว่าซื้อตัวได้แม่นยำมากๆไม่ว่าจะเป็น เดียโก้โชต้าลุยดิอาร์ตต่างๆถือว่าแต่ละตัวซื้อมาได้คุ้ม ส่วนสเปอร์นี่เห็นเงียบๆนี่ก็ใช่ย่อยนะครับ ใช้ไปห้าร้อยเจ็ดสิบแปดปอนด์ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่า มีเงินอย่างเดียวอ่ะมันมันยากครับที่จะสำเร็จได้ก็เคยบอกไปประมาณสัก สองถึงสาม คลิปที่แล้วมั้งต้อง อาศัยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับสำหรับการทำทีมฟุตบอลเนี่ย มีแค่เงินอย่างเดียวมันไม่จบ เงินแล้วก็นักเตะเนี่ยผมตีไปประมาณมีสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าได้นักเตะดีๆมามันก็มันก็ทำให้ทีมสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ถ้ามีแค่ทีมกับนักเตะเอ่อมีแค่เงินกับนักเตะอย่างเดียวนักเตะดีๆอย่างเดียวเนี่ยไม่พอต้องมีอย่างอื่นด้วย ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดที่มาฝากกันในคลิปนี้แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ